อ่ะอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศทุ่งนา นี่ก็คือเก่าอะไรพี่น้อง ส่วนในคลิปนี้เนี่ยพามาดู แปลงนาดำพี่น้องนาดำดูความปราณีต ที่เขาเฮ็ดนา ที่ชาวนาเฮาเฮ็ดนาเนาะ นี่ความสวยก็จะ ประมาณนี้พี่น้องสำหรับไอ้ นาดำนี่ เห็นไหม นาดำนี่ข้อดีก็คือมันมันสวยพี่น้องมัน เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยมีวัชพืชเห็นบอกแล้วก็ข้าวนี่ มันจะแตกกอดีพี่น้องเขามันจะแตกกอดี แต่ว่า ก็คือว่าเนาะมันทำนามันก็มี ข้อดีข้อเสียพี่น้อง ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนนี่แหละสำคัญ อืมคือว่าเนาะคือ ผมก็ย้ำก็บอกกับ เอฟ ซี เสมอว่า เฮ็ดนานี่มันต้องมันต้องอิงกับไอ้ต้นทุน คือบางทีนี่เรา คิดว่าทำสวยทำดีได้ข้าวเยอะ แต่ผลสุดท้ายแล้วบวกลบคูณหารเนี่ยมันคือไอ้ ว่าง่ายคือมันบ่คุ้มทุนกะมันก็บ่ไหวอะเนาะ คือว่าแหละ แต่คือว่ามันความคิดแต่ละคนก็บ่คือกัน บางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้มองถึงต้นทุน แต่สำหรับผมนี่ผมสิ มองมองต้นทุนพี่น้องดูต้นทุนเป็นหลัก เพราะว่าปัจจุบันนี่คือ เราใช้ชีวิตโดยโดยใช้เงินน่ะเนาะมันเงินมันเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วแหละถ้าไม่มีเงินก็ มันก็เฮ็ดหยังก็ยากเพราะฉะนั้นก็คือกัน การไอ้เฮ็ดนา มันก็ต้องใช้เงินต้องมีต้นทุนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากำไรหากำไรเป็นตัวเงินขึ้นมา ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟัง ส่วนคลิปนี้สิมาฝากมา เตือนกันอีก มาฝากมาเตือนกันอีกโอ้ย ข้าวก็ เริ่มกลมแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มกลมแล้วนี่ ก็ คลิปนี้พี่น้อง มา เตือนกันสำหรับใครที่ หว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยฮับฮวงเสร็จแล้ว คือในช่วงนี้นี่พี่น้องในช่วงนี้นี่ ไอเขาเรียกว่าช่วง ที่ข้าวมันกำลัง สะสมอาหารปรุงอาหาร เพราะว่าช่วงข้าวกลมนี่เป็นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่น้ำนี่พี่น้อง น้ำสำคัญมากเลยนะในช่วงนี้ โดยเฉพาะข้าวไอ้ ข้าวดอหรือว่าข้าวเบาเนี่ย หรือว่าข้าวกขสิบห้านี่แหละข้าวที่ ไอ้ออกรวงก่อนไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าประมาณหนึ่งเดือนก็คือกขสิบห้าเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะใครที่ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนี่ พยายามเด้อพี่น้องเด้อพยายามขังน้ำไว้ขังน้ำไว้ อย่าให้น้ำมันแห้งพี่น้อง เพราะว่า คือกระบวนการเนี่ยกระบวนการเนี่ยเขาเรียกว่าในการสังเคราะห์แสง ในการปรุงอาหารนี่คือมันมันต้อง มันต้องใช้น้ำพี่น้องต้องใช้น้ำน้ำก็คือ เป็นตัวลำเลียงปุ๋ย หรือว่าดูดปุ๋ยพี่น้องเป็นตัวลำเลียงปุ๋ยดูดปุ๋ย เพราะฉะนั้นนี่ น้ำก็ต้องสำคัญพี่น้องน้ำมีส่วนสำคัญอย่าให้น้ำแห้งเด้อ เออคือ น้ำนี่ถ้ามันแห้ง ในช่วงที่ข้าวยังไม่กลมหรือว่า น้ำมันแห้งในช่วงที่ ก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องนี่อันนั้นนะไม่มีปัญหาพี่น้องไม่มีปัญหา เออแต่ถ้าน้ำมันแห้ง ในช่วงที่ข้าวกลมเออหรือว่า ช่วงนี้โดยเฉพาะไอ้ข้าวดอนี่ เออมันจะมีปัญหาทันทีพี่น้องมันจะมีปัญหาทันทีมันส่งผลกระทบ ทำให้ข้าวเนี่ย ได้ไม่เต็มเม็ดเม็ดได้ไม่เต็มหน่วย หรือว่าง่ายๆคือมันเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่น้องโค้งสุดท้ายก่อนที่ข้าวมันจะ ไอ้ถอดฮวงให้เฮาเออก่อนคือโค้งสุดท้ายที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะนั้นนี่ <coughs> การเฮ็ดนานี่ คือเราเราต้องช่วงนี้คือต้อง ต้องปราณีตพี่น้องต้องประคบประหงมสุดๆเลยเออโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยเออเพราะว่ามันมันอีกไม่กี่เดือนเองเนาะเออข้าวกขสิบห้าน่ะ เดือนเอ่อเดือนหน้าเนี่ยกันยานี่เดือนหน้ามันก็ถอดฮวงแล้วเด้พี่น้องเออข้าวดอนะเพราะฉะนั้นนี่ ช่วงสิงหาช่วงเนี้ยที่ ไอ้ใครใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนี่ดูแลเรื่องน้ำพี่น้องน้ำ พยายามอย่าให้มันแห้งเด็ดขาดพี่น้องอย่าให้มันแห้งเด็ดขาดเลยเออถ้าน้ำแห้งปุ๊บน่ะโอ้ยงานเข้าพี่น้องมีปัญหาเลยแหละเออเพราะว่า ก็คือว่าแหละคือ กระบวนการ ในการสังเคราะห์แสงกระบวนการในการลำเลียงปุ๋ยมันต้องใช้น้ำเออคือรวงข้าวมันก็จะดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็คายน้ำออก เออดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็คายน้ำออกมันเป็นระบบหมุนเวียนหมุนวนเออเหมือนคนนี่แหละกินข้าวเข้าไปแล้วก็ขี้ออกกินข้าวเข้าไปแล้วขี้ออก ข้าวก็คือกันพี่น้องข้าวก็คือกันระบบสังเคราะห์แสงระบบไอ้ การทำงานของ เขาเรียกว่ากระบวนการ ผลิตอาหารของมันก็คือต้องใช้น้ำขึ้นมา เออเพราะฉะนั้นนี่ จึงมาฝากมาเตือนกันพี่น้องมาฝากมาเตือนกันสำหรับ ในช่วงนี้ใครที่ ใส่ข้าวดอหรือว่าใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วเนี่ย หลังจากที่ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนี่ พยายามอย่าให้น้ำแห้งพี่น้อง นู่นแหละขังน้ำไว้จนถึงนู่นนะพี่น้อง จนกว่าข้าวมันจะ ใส่น้ำนมพี่น้อง เออ ข้าวมันใส่น้ำนมซะก่อนจั่งเปิดน้ำออก เออ เพราะว่าคือข้าวเนี่ย ถ้ามันใส่น้ำนมแล้วเนี่ย ถึงน้ำมันแห้ง มันก็บ่มีปัญหาแล้วพี่น้อง มันก็บ่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าคือมัน มันใกล้จะเสร็จสิ้นกระบวนการของมันแล้ว เออ แล้วอีกอย่างนี่คือ ถ้าน้ำมันไปแห้งในช่วงที่ไอ้ข้าวกำลังเป็นน้ำนมเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย คือมัน มัน มันสิพอดีพี่น้อง มันจะพอดีก็คือช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิต เออ ดินมันก็จะแห้งพอดี เออ เพราะฉะนั้นนี่ ไอ้ช่วงถ้าน้ำมันไปแห้งในช่วงที่ข้าวมันเป็นน้ำนมแล้ว ข้าวมันก้มแล้วนะ อันนั้นมัน มันจะไม่ค่อยมีปัญหา เออ ช่วงนี้คือช่วงสำคัญ เออ สำคัญพี่น้อง เออ มาเบิ่งนาดู๋ๆ มาจอบนาบ่อยๆ เออ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงแล้ว คือพยายามเด็ดขาดพี่น้อง เออ แล้วอีกอย่างคือช่วงนี้น่ะ ไอ้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะ คือซุมหนูนี่แหละพี่น้อง หนูมัน มันจะมา เออ หนูมันจะมา เออ คือถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ย หนูมันสิมากัดกินต้นข้าวพี่น้อง เออ มันช่วยได้นะเรื่องน้ำเนี่ย เออ น้ำเนี่ย ถ้า ถ้ามันไม่แห้งนี่ หนูมันก็บ่ลงพี่น้อง เออ หนูมันก็ไม่ลง เออ แต่ถ้าน้ำแห้งปั๊บนี่ มันสิมีหนูนั่นแหละมากัดกินต้นข้าวพี่น้อง เออ สำคัญเด้พี่น้อง เออ มัน มัน เพราะฉะนั้นนี่ คือเขาเรียกว่า อย่า อย่าให้ อย่าให้เป็นพระเอกตกม้าตายตอนจบ เออ ทำนามาประคบประหงมอย่างดี เออ แต่ผลสุดท้าย เออ ใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่ดัน เออ บ่ได้มาเบิ่งนา บ่ได้มาจอบนา สุดท้ายแล้วน้ำแห้งผลผลิตน้อย เออ เพราะฉะนั้นนี่ ช่วงเวลาเนี้ย ช่วงเวลาที่เราใส่ปุ๋ยรับรวง เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆพี่น้อง สำคัญกว่าช่วงแรกอีกนะ เออ ช่วงแรกนี่ มันยังไม่ถอดรวง มันยัง มันยัง เขาเรียกว่า มันยังไม่ได้ใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิต อันนั้นเราบ่ต้องดูแลอิหยังมากมายก็ได้ แต่ถ้าช่วงเนี้ย มันใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ย เราต้องเอาใจใส่พี่น้อง เราต้องเอาใจใส่ให้มาก เออ เรื่องน้ำนี่สำคัญ มัน มันช่วยป้องกันได้ เออ โดยเฉพาะเรื่องไอ้ศัตรูข้าวเนี่ย เออ เรื่องไอ้หนูนี่แหละพี่น้อง สำคัญคือหนูนี่แหละ มันหลาย เออ ถ้าน้ำไอ้มันแห้งแล้วปุ๊บนี่ หนูมันสิมาเนาะ เพราะว่ามันก็คือว่า คือมัน มันเป็นฤดูกาล เออ ถ้าน้ำแห้งปั๊บ หนูสิมาหลาย เพราะฉะนั้นก็มาฝากมาเตือนกันพี่น้อง เออ มาฝากมาเตือนกัน เออ อย่าให้น้ำแห้งเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้ว มาเบิ่งนาดูๆ เออ สองมื้อสามมื้อมาเทื่อนึงก็ได้ เออ มาจอบมาเบิ่งนี่แหละ เออ ถามว่า มาดูเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะช่วงนี้ คือจั่งแบบนี้ เราใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะ เราก็ไม่ได้ดูอะไรมากมาย เราก็เดินดูเลาะดู ดูน้ำ ดูน้ำว่ามันมีรั่วไหม เออ แค่นั้นเองพี่น้อง ส่วนหญ้าก็มันช่วงนี้หญ้ามันก็แก่แล้วแหละ มันบ่ค่อยมีหญ้าแล้วแหละ เพราะว่ามัน มันหลายเดือนแล้วเนาะ หลังจากที่เราปักดำมาก็ ช่วงนี้คือดู ดูเรื่องน้ำอย่างเดียว เออ ถ้าเราใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนะ อย่าให้น้ำแห้ง เออ ตึงไว้ เออ ขังไว้จนกว่านู่นแหละ เออ จนกว่าข้าวจะเป็นเม็ดน้ำนมนู่นแหละ ช่วงนั้นก็ปล่อยน้ำออกเลยช่วงนั้นนะ เออ เพื่อให้ข้าวมันสุกพร้อมกัน เออ เร่งการสุกของไอ้รวงข้าวให้มันสุกพร้อมกัน เออ แล้วอีกอย่างเนี่ยคือถ้าน้ำมันแห้งเนี่ย เฮาก็เก็บเกี่ยวผลผลิตง่าย เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูหน้างานพี่น้องเบิ่งหน้างาน เพราะว่าบางพื้นที่ก็บางทีปล่อยน้ำไว้ ปล่อยน้ำออกก็น้ำก็ยังบ่แห้งแม่นบ่ล่ะ เพราะนั้นก็พิจารณาพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าให้น้ำแห้งแล้วกัน ก่อนที่ข้าวจะใส่รวงเป็นน้ำนม เพื่อให้เฮานี่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง ให้มัน ให้มันคุ้มค่ากับที่เฮาเฮ็ดมาทั้งปี เพราะว่าผมเคยบอกแล้วแหละ ทำนาเนี่ย ถ้ามาพลาดตอนสุดท้ายเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสแก้ตัวพี่น้อง แก้ตัวอีกทีคือปีหน้า เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังพี่น้อง ระมัดระวังเรื่องน้ำ อย่าให้แห้งเด็ดขาด อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง